ครับสวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันที่ บริเวณลานด้านหน้าของเซ็นทรัลนะครับนะครับวันนี้ก็เขาจะมีเทศกาลหนังกลางแปลงนะครับแล้วก็จะมี ประเภทเหมือนงานวัดนะครับ ก็คือหนึ่งก็มีชิงช้าม้าหมุนนะครับ แล้วก็มี รถไฟนะครับแล้วก็ อย่างด้านหลังนะครับ น้องพร้อมพรีมก็กำลังระบายสีอยู่นะครับนะ ก็จะมีนะครับบ้านบอลนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า บริเวณงานมีอะไรมั่งนะครับนะแล้วน้องพร้อมพรีมได้เล่นอะไรมั่งนะครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้นะครับก็พาน้องพร้อมพรีมมา
หลับตาข้างเดียวอีกข้างเลยครับ
นะครับเที่ยว นะครับ
คุณไม่อยู่ในรายชื่อที่นับไว้หน่วยงานมาประกอบตั้งใหม่ยังไม่ได้ใส่ชื่อลงไปนะครับ
ชมหนัง กลางแปลงนะครับ บริเวณ ห้างเซ็นทรัลโคราชนะครับ
หน่วยงานไหนไม่ทราบ FBI กูไม่รู้จักสำนักงานจัดการศพเชี่ยวชาญการตรวจสอบที่เกิดเหตุที่มีการทารุณศพแบบที่นี่นะครับ
น้องพร้อมพรีม bye bye กล้องหน่อยเร็ว
ไม่มีการทารุณอะไรทั้งนั้นหน่วยคุณมันไม่ได้ตั้งขึ้นมาตั้งนานแล้วงั้นเข้าไปเลยเข้าไปดิ
เปิดแล้วก็ โหลดร้าวต้นคอตรงนี้มีแผลชะกันมากด้วย
bye bye ไปเดินไป ไป
เดี๋ยวก่อนนะกระดูกประหลาดอะไรของแกภาษาอินเดียแดงเหรอ
ครับ นะครับ
ภาษาจีนแท้ๆต้นตำรับเลยล่ะ
กินเตี้ยหรือเปล่า
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ไม่ใช่เตี้ยตีนไหมล่ะ
จะสูตรได้ยังเนี่ยฮะ
หนังกลางแปลงนะครับแล้วก็จะมี
พ่อสอนมาตรวจสัตว์ก่อนค่อยตรวจคน
ผู้ชมนะครับ
เจ๋งเป็นบ้าเลยวะบาดเจ็บภายนอกแปลว่าต้องถูกทารุณก่อนตาย
แต่เธอก็สู้กลับดูนี่สิใช้เล็บข่วนด้วยไง
ทำไมฉัน
นะครับน้องพร้อมพรีมก็มาดูหนังนะครับ
นี่ไงงั้นฆาตกรต้องมีรอยข่วนแน่อากุ้ยแกแน่มาก
ไม่เข้าใจว่าทำไมฆาตกรต้องควักไส้ออก
ตายเวลาเดียวกับพ่อของแก ฆาตกรคงฆ่าอลิสใกล้ๆกันเคลื่อนย้ายศพแล้วชำแหละศพมันทำไปเพื่ออะไรกันเนี่ย
นี่ก็มีที่นั่งให้ดูเนาะ
หรือกันว่าแจ็คเดอะ
ท่อนไม้เธอโดนท่อนไม้ตีตาย
แค่ใช้จมูกดมก็รู้เหรอ นี่ไม่ใช่การฆ่าธรรมดาแต่ฆ่าด้วยความเกลียดชัง
ถ้างั้น
ถ้าเธอต้องเป็นคนอื่นแน่นอนเลยครับ
ฉันขอพูดกับพวกนายอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ยกเว้นพวกที่เกลียดชังเราเป็นทุนเดิม พวกที่คิดแย่งชิงที่ดิน
ขึ้นโชว์แล้วไม่ว่างมาพบ FC
ไปเซ็นชื่อตรงไหนล่ะ หน้าอกไหม
เรามาหาไปเจิ้นปังนี่
เขาไม่อยู่
อยู่สิ
ไม่อยู่
ต้องอยู่สิ
น้องพร้อมพรีมก็จะไปนะครับเที่ยว ด้านฝั่งนู้นต่อนะครับ ตรงนู้นก็จะมี เขาเรียกว่ามีชิงช้า สวรรค์เนาะแล้วก็จะมาหมุนด้านโน้น ไป นะครับบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีการ ขาย นะครับพวกสินค้านะครับต่างๆเนาะนะครับ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นขนมนะครับพวกขนมทางแตก นะครับบริเวณในเต็นท์นะครับ ก็จะขายประเภทพวกของกินเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ ตักปลาสวยงามนะครับ6 ไม้50 บาทนะครับ กติกาเวลาตักปลาแก้วอยู่เหนือน้ำนะครับนะจ่ายก่อนตักนะครับ ก็จะเป็นปลาเนี่ย ครับ ก็จะเป็นพวกปลาเงินปลาทองนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนี้เนาะก็จะเป็น ยิงปืนยิงตุ๊กตา นะครับ หลังจากดูการยิงปืนนะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านใน อ๋อร้านนี้ก็จะเป็นพวกป้อนอาหารนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้สัตว์นะครับ ก็จะเป็นพวกกระต่าย นะครับ เสร็จจาก ร้าน เขาเรียกว่าให้อาหารกระต่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกอะไรระบายสีใช่ไหมครับ ครับก็จะมี นะครับก็จะมีคนมาระบายสีนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เรียก เจ้าแมงมุมเนาะครับแล้วก็เวลาที่เรานั่งนะครับมันก็จะยกนะครับ เขาเรียกว่ายกไอตัว ไฟกระพริบขึ้นให้มันสูงอะเนาะ จะมาดูกันด้านนี้คืออะไรนะครับ อ๋อครับ บริเวณด้านนี้ก็นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับรถนะครับ แต่ก็ต้องซื้อบัตรนะก็มีคนรอซื้อบัตรอยู่นะครับ ก็มีคนรอซื้อบัตรอยู่นะครับ ก็ นะครับก็จะมีเป็นรถยนต์นะครับรถยนต์รถเขาเรียกอะไรรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ตัวนี้ ไดโนเสาร์ก็มีนะครับ นะครับ ไปแล้วครับนู่นน่าจะเล่นมอเตอร์ไซค์นะฝั่งนั้น ครับ
มีต้นที่ ไปไหนก็ได้ครับมาสู่กันได้นะ
โอ้เกือบเตะโค้งแรงเตะโค้งแรง ครับไป แต่ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับนะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์ก็มีนะครับ ก็สีสันสวยงามดีเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดู จุดอื่นต่อเนาะ ครับไป
น้ำร้อนฮะ
ครับหลังจากจบมาดูจุดที่ว่าเขาเรียกว่าอะไร
เช็คบินหน่อย
ขับรถเนาะครับตอนนี้
ไปได้สอง
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ เอ๊ะตัวนี้มาอะไรนะครับ ครับก็จะเป็นแบบ นะครับ คล้ายๆว่าจะเป็น กระโดดนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ สูงไหมก็น่าจะสูงอยู่นะ ก็น่าจะสูงอยู่เหมือนกัน ไปดูตัวอื่นต่อ นี่ในเป็นบ้านบอลเนาะ
นั่งไหมครับนักศึกษานั่งหรือเปล่าไปไหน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 
นะครับ
ดูน้องบีบีด้วยบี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 
นะครับ
น้องบีบี เอาแล้วนะครับสปริงบอร์ดรับหน่อย โอ้ยเยี่ย
นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านบอลนะครับก็บัตร50 บาท ครับบัตร50 บาท น้องพร้อมพรีม bye bye กล้องหน่อยลูก bye bye เล่นอะไรเล่นไรเดอร์เหรอ ครับ โอ้เหรอ อ๋อ อ๋อครับน้องพร้อมพรีมก็เล่นเขาเรียกอะไรบ้านบอลนะครับบ้านบอล นะครับบ้านบอลก็ บัตรนะครับ50 บาทนโยบายความปลอดภัย นะครับ ก็อายุต่ำกว่า7 ปีห้ามเล่นโดยลำพัง ปฏิบัติตามกฎนักเล่นนะครับเจ้าที่ ครับแล้วก็ห้ามกระทำการใดๆที่ไม่ปลอดภัยเนาะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมน้องพร้อมพรีม กำลังปีนขึ้นไปแล้วไม่รู้ปีนใหม่หรือเปล่า พยายามปีน นะครับ น้องพร้อมพรีมก็ยังเล่นอยู่ด้านในอยู่เนาะครับตอนนี้เล่นอยู่ที่บ้านบอลอยู่ แม่ปอนน้องพร้อมพรีมเล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย เล่นที่บ้านบอลเหรอ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนเนาะ ตรงนี้ ด้านข้างกันตรงนี้น่าจะ คืออะไรเอ่ย อ๋อนะครับก็น่าจะเป็น ครับก็น่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะการพายเรือใช่ไหม ครับก็จะมีแบบคล้ายๆแบบมีใช้มือปั่นนะครับ มือปั่นในน้ำเล่นฝั่งนู้นเนาะนะครับยาวไปด้านนู้นนะครับ น้องพร้อมพรีมก็สนุกเลย ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นต่อครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นรถไฟเนาะตอนนี้เป็นรถไฟ นะครับเป็นรถไฟนะครับก็ ซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรตรงนี้เนาะนะครับ50 บาท ครับก็สามารถขึ้นรถไฟได้เนาะ นะครับ ไปดูจุดอื่นต่อ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอสนาม แข่งรถเด็กเล่นนะเห็นไหม นะครับประลองความเร็วโอ้โหเร็วมากเลย ใช่ไหม ครับ หลุดโค้งแล้ว <laughs> หลุดโค้ง <laughs> ครับโอ้โหนะครับเร็วมากเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อแล้วกัน ครับตรงนี้ยังตักปลาอยู่เนาะ นะ คือนะครับไอตัวตักปลาเนี่ยมันบางนะ เนี่ยนะครับ ถ้าเราคล้ายๆแบบ นะครับถ้าเราตักแรงนะมันก็จะขาดมันเป็นเหมือนกระดาษนะครับ มันจะเป็นเหมือนกระดาษนะครับ กระดาษแก้วประมาณนี้นะครับ คือเหมือนลงได้ครั้งเดียวนะครับถ้าตัก คือรอบสองกระดาษก็เปื่อยเนาะนะครับต้องมีสมาธิในการตักครั้งแรกเนาะ ครับตอนนี้คนก็มาตักปลาเยอะนะครับมาตักปลาเยอะอยู่นะครับ แต่ นะครับก็ เรียกอะไรก็ได้ปลาไปมั่งแหละนะครับ บางคนก็ได้อยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เป็นการยิงปืนบีบีกันนะครับล็อกเป้าเนาะ ฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นได้เนาะ ครับก็ หลายๆท่านนะครับ ที่จะเขาเรียกเล่นชิงช้าสวรรค์นะครับ ก็จะมีนะครับ นโยบายความปลอดภัยอยู่นะ7 ปีห้ามเล่นเครื่องเล่นโดยลำพังปฏิบัติตามกฎนะครับ ตามคำแนะนำความทำการใด ๆ ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ก็สามารถแล้วก็ขึ้นไปเล่นได้นะครับ แต่ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับ ซื้อบัตรก่อน บัตรราคา50 บาท นะครับ นะครับชิงช้าสวรรค์ สุพรพาณิชย์นะครับ ครับวันนี้ นะครับก็ค่อนข้างน้อยครับนะ คนค่อนข้างน้อยอยู่นะครับบริเวณภายในไปจะไปดูน้องพร้อมพรีมต่อ ตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เล่น เล่นสไลเดอร์อยู่นะไม่รู้ว่าเล่นเสร็จหรือยัง ไม่รู้ว่าเล่นเสร็จหรือยัง อ๋อน่าจะเล่นเสร็จแล้วล่ะ ไม่เห็นแล้ว อ๋อนะครับน่าจะเล่นเสร็จแล้ว ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลอง ไปหาดูน้องพร้อมพรีมอยู่ไหน อ๋อ น้องพร้อมพรีมมาระบายสีเหรอ น้องพร้อมพรีมระบายสีเหรอ ให้ใครอะ รอ ไม่รู้พี่เดพี่ดิมไปไหน เดี๋ยวก็เดินมา <laughs> นะครับนะตอนนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ให้น้องพร้อมพรีมนะครับ ได้ระบายสีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็คอยมาดูกันตอน ระบายเสร็จนะครับว่า ผลงานนะครับจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู เขาเรียกอะไรนะตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไร นะครับเป็นอะไรนะ สาวน้อย สายน้อยตกน้ำหรือเปล่า ก็ตกจริงๆนะพี่น้องตกจริงนะครับ ครับ นะครับ ครับ นะครับ เหมือนว่าจะต้อง ใช้ลูกตะกร้อเนาะ กว้างให้โดนนะครับให้โดนตัวเหล็กนะฮะแล้วก็ นะครับแล้วก็จะ สาวน้อยก็จะตกลงน้ำนะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ นะครับจุดนี้นะครับเป็นก็เรียกสาวน้อยตกน้ำนะครับไปเดี๋ยวไปดู น้องพร้อมพรีมว่าระบายสีเสร็จหรือยัง หลังจากไปดูสาวน้อยตกน้ำครับเดี๋ยวมาดูน้องพร้อมพรีมว่าระบายไปถึงไหนแล้ว น้องพร้อมพรีมก็ยัง ระบายสีต่อเนาะ นะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องพร้อมพรีมระบายไปแล้ว น้องพร้อมพรีมเสร็จหรือยัง เอาโชว์หน่อยแล้วโชว์ท่านผู้ชมหน่อย โอ้สวยจังเลย สวยจังเลย โอเคเสร็จแล้ว